สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง และ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมส.โรจน์อุบล คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ในเมื่อวันที่ สิบสาม กค หกเจ็ด ที่บ้านหนองคูอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ผลปรากฏว่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง จากต่างจังหวัด และกรุงเทพได้เดินทางมาร่วมอวยพรวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจำนวนมาก และอำเภอใกล้เคียงก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจำนวนมาก ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งมีอิทธิพลทำให้เศรษฐกิจของบ้านหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษดีขึ้น ในเวลากลางคืนน้องก็ได้ขึ้นร้องเพลงที่รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยหนึ่งสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ